คือแอฟไม่มีความเชื่อว่าผู้ชายดีๆแบบภาคหรือแบบที่ชงอ่ะ มีอยู่จริงในโลกของความเป็นจริง เพื่อนคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า ผู้ชายอย่างภาค ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ ในชีวิตจริงของพวกเราอ่ะจะมีผู้ชายอย่างภาคอยู่ไหม <laughs> แอดมินจะชวนเพื่อนมาคุย เกี่ยวกับแอฟทักษอรนะคะ ก็คือ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าผู้ชายคนคนไหน ที่ทำให้แอฟเชื่อว่า ผู้ชายอย่างภาค มีอยู่จริงในโลกของความเป็นจริง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร เดี๋ยวแอดมินจะอ่านข้อความของแอฟที่โพสต์ไว้ใน ไอ จี ให้ฟังนะคะ ขอเล่าประสบการณ์ช่วงที่แอฟติดขัดในการแสดง ฉากต้องร้องไห้กับไม่ร้อง ฉากไม่ต้องร้องก็ร้องออกมาเอง มีวันหนึ่งที่ร้องไห้ไม่ออกจนพี่สันมาคุยด้วยแล้วถามว่า ไม่เชื่อใช่ไหม ว่าผู้ชายดีๆมีอยู่จริง ดีขนาดที่ภาคทำให้อรพี ไว้มีเวลาพี่จะเล่าให้ฟัง ประโยคนี้ไม่มีแรงเลยค่ะ แต่ตอนนั้นอึ้งไปเลย กลับไปคิดว่าหรือจะมีปัญหาที่ความเชื่อของแอฟ พอกลับมาสังเกตดู พี่สันไม่ต้องมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ เพราะการได้เห็นพี่สันใน part Family Man ที่พี่สันเป็นทำให้แอฟเห็นภาพผู้ชายดีๆคนนั้น แอฟขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่ทำให้แอฟได้ร่วมงานดีๆอย่างนี้ และขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวแอฟเสมอมาค่ะ รักพี่สันค่ะ เพื่อนคะ ผู้ชาย ที่ทำให้แอฟ เชื่อว่า ภาค ในโลกของความเป็นจริงมีอยู่จริง ก็คือพี่สัน ผู้กำกับของแอฟนั่นเอง แอดมินอ่านข้อความนี้แล้วก็ชวนให้คิดนะคะว่าชวนให้แอดมินคิดไปว่าที่ผ่านมา แอฟเจออะไรมาบ้าง ที่ผ่านมา แอฟ เจออะไรที่เกี่ยวกับความรักถึงทำให้แอฟ ไม่เชื่อว่า ผู้ชายดีๆยังยังเหลืออยู่ อันนี้ก็นะ จะเราจะไม่พูดถึงอดีตกันนะคะ <laughs> ท่องไว้นะคะเพื่อนๆ หมายสารค่ะ หมายสาร <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่คอมเมนต์พาดพาดพิงถึงใครนะคะ หมายสารค่ะหมายสาร ไม่สิก็คือแบบ แอดมินอ่านข้อความนี้แล้วก็ก็รู้สึกแบบเห็นใจแอฟมากอะว่าแบบคนสวยๆแบบ perfect แบบแอฟอะไม่น่าเชื่อว่าวันวันหนึ่งก็จะมี คือไม่คิดว่าจะเห็นแอฟแบบเนี้ยแต่ว่าแอฟเขาก็ผ่านมาได้นะคะเขาก็เก่งมาก แต่แอดมินเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นแอฟไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง ก็คือผู้หญิงทุกคนน่ะที่ผ่านที่ผ่านเรื่องความรักที่แบบไม่ดีมามีประสบการณ์ความรักไม่ดีมา ก็คงไม่ต่างกับแอฟอะคือแบบไม่เชื่อหรอกว่าผู้ชายดีมันจะมีอยู่จริง คงมีแต่เฮ่ๆอะเราก็ต้องคิดกันแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า พอแอดมินอ่านข้อความนี้แล้วก็ก็ดีใจแทนแอฟค่ะ ที่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ partner ที่ดี ได้ผู้กำกับที่ดี และผู้กำกับคนนี้ก็ดันเป็น Family Man ที่ทำให้แอฟเห็นว่า ผู้ชายดีๆ มีอยู่ในโลกนี้ มาร่วมให้กำลังใจแอฟกันนะคะ มาคอยดูว่า แอฟจะได้เจอผู้ชายดีๆในชีวิตจริงแบบภาค เมื่อไหร่ และผู้ชายคนนั้น จะเป็นใคร ก็พวกเราชาว ชาวทาสรักทักษะออนเออมีเพื่อนคนหนึ่งเขียนเขียนแคปแคปชั่นนี้ให้แอดมิน พวกเราชาวทาสรักทักษะออนก็ร่วมให้กำลังใจกันนะคะ ว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นใคร สำหรับวันนี้แอดมินก็ทำคลิปน่ารักน่ารักมาเพื่อเป็นกำลังใจให้แอฟแล้วก็เป็นเพื่อนๆให้เพื่อนๆที่รักแอฟนะคะมาดูกัน
บายดีไหม
สำหรับคลิปนี้นะคะ เสียงร้อง
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร
ก็เป็นเสียงร้องเพลงของน้องต่อน้องต่อร้องในงาน อีเวนต์หนึ่งนะคะแอดมินเห็นว่าเพลงมันเข้ากับ
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
คอนเทนต์นี้ดีมากๆ ใครสักคนที่พร้อมที่จะให้กำลังใจ
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
พร้อมที่จะส่งกำลังใจมาหาเราเวลาที่เราต้องการกำลังใจแอดมินก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ
เมื่อยามใกล้ไป
เดี๋ยวเพื่อนๆชมด้วยกันนะคะ
อากาศชื้นเมื่อคืนนี้ระวังหนาวเมื่อแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าคงไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาเธอก็ตอบแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น
ถ้าเวลาที่เราท้อๆแล้วมีเสียงคนร้องเพลงแบบนี้ให้ เนาะมันคงจะมีกำลังใจอ่ะ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝน แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ชื่นใจ
บายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เมื่ออย่างใต้ไฟ อากาศชื้น
หวังว่าคลิปนี้ก็
ระวังหนาว
จะทำให้เพื่อนๆมีความสุข
นี้กอด เป่า
หรือใครที่
ฉันกลัว
เจอปัญหา ในรักนะคะ ที่แบบ
โทรมาเธอกด
เจอผู้ชายแย่ๆ
ไม่ได้คิด
ก็ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ และขอให้ ทุกคนได้เจอรักแท้ เหมือนที่ชมอรพี คุณภาค ในขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะ ขอให้ทุกคนเจอผู้ชายแบบนี้ในโลกของความเป็นจริง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าหากตรงนั้นไม่มี